ออกมาตั้งนานแล้ว
นี่โจ๊กโซคูไว้เว้ย
เต็มเลยเต็มเลยสองตี้
เอาไงมันจะงัดไงลงบ้านมาละ
เฮ้ย ลงลงลงนี่แหละ
ไปบ้านนะ
สองตี้เลย
แล้วก็วีเออลงบ้านเลยมึงอะ
ถอย
เดี๋ยวกู to the motherfucking โกดัง
ไปมา
เดี๋ยวกูจะรอตีด้วยมึงเองเพื่อน
ตี้หนึ่งเลยเต็มเต็มเลย
งัด ไปบ้านได้ เข้ามาปุ๊บไม่เจอเฮียอะไร
ฮัลโหล my friend
นี่จะปีเร็วๆวะ
น็อกสองน็อกสอง หมดกระสุนหมดกระสุนหมดแบะคาดิ
หาไม่เจอ
ว่าหาไม่เจอ ในโกดังโกดัง ในโกดัง
โอเค
นี่
น็อก ไล่เก็บไล่คาไปให้หมดดิ
บอกแล้วอย่าไปใหญ่โซฮานในควาย
เออราคาไม่หมด
นี่มันนอนตรงนี้มันนอนเนื้อมันนอนมันอยู่กับเพื่อนไอ้เหี้ยมันเนียนโคตรเนียนเลย
มีตรงไหนอีก โอเค อ๋อนอนอยู่กับเพื่อนมา
เฮีย
เออ
เนียนกระสอบอ่ะ
กูรู้ว่าน็อก เฮ้ยฉลาดนะเว้ยไอ้เหี้ย
<laughs> มันมอบไปสัส
มันไม่มีปืน
แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้กูก็แบบเดินแบบ
ก็เนี่ยมันมอบไง <laughs>
โอ้ยถ้ามันเกลียดถ้าไม่ได้ปืนยิงกูตายแล้วไอ้เหี้ย
เอองู
ไอ้เหี้ยแม่งนอนแบบนอนกับเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่
ขาดเลยขาดเลยอ่ะรู้ว่าแปะแอบนัดเดียวก็ตายแล้ว
เอ็นพีท
ผมมองไม่เห็น
ตายยัง
มากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งตัว
เอ้ยเอาเรื่อง
ตรงไหนล่ะ
มากกว่าหนึ่งตัว
จัดดิจัด
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เออก็เพิ่งมาร์กไม่เห็น โอ้ยเฮ้ยแปะโดน ไงวะ น็อกตรงนู้นอะ
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย
แล้วแล้ว น็อกไอ้ควาย ไงอีก
มีอีกนะ
โอ้ยคือไงอีกไงอีก
มีอีก
ตรงนี้อย่างงี้
ไงอีกไงอีก
ตรงนี้รังหินรังหิน
เฮีย
น่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะตายไว้เหี้ย
มันเอ พี พี อะดิ ไอ ที พี พี ไม่ใช่ เอ พี พี
มันก็โอ้โหไม่ต้องคุย
เออหมด
เออไอ้เหี้ย
กูจับไปแปะไว้กูไม่ให้มันตาย
ไงล่ะ
เกือบตาย
<laughs> ผมเอาชีวิตผมเสี่ยงอะ
จังหวะนี้ต้องเอ็ม พี ห้า
ผมถ้าผมชุบแล้วผมโดน headshot ผมก็ตายคู่อะ เฮ้ยผมไม่อยากให้ท่านตายขนาดไหนเห็นไหม
จังหวะนี้ กู เอ็ม พี ห้าแม่ง very god จัดเลยสัตว์
สุดยอด
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรเร็วอ่ะปึ๊บกูเมื่อกี้กูตายถ้ากูไม่ใช้ เอ็ม พี ห้า กูตายไปนะกูใช้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม เหี้ยอะไรนะ ตายยังเขียด
เอ็มสองสี่ทีม
หาเก็บของกัน
อันดับแรกยาก่อนเลยตอนนี้
พวกเกี่ยมเกี่ยม
เอ็ม สองมาฟักกิ้งสี่โคตรเยอะ
มีเอสศพตรงหินด้วย เผื่อแปะอยากได้
โอ้ตุ๊ดไอ้เหี้ย ตุ๊ดเจอกูไอ้เหี้ยบอกแล้วอย่าแย่โซฮาน เวน
ตานโฮ
เปลี่ยนเป็น skin ตัวเองกดอะไรวะ แปะรู้ปะ
ไม่รู้เก็บอะไรมาเยอะ
เอาเฮ้ยปืนล่วง เฮ้ยคาอ๋อมันกูมีอันนั้นกันแล้วนี่
เออนี่ แม่งแจก เอ็ม สองสี่นี่ว่ะไอ้เหี้ย เอ็ม สองสี่ อย่างเยอะ ขอยานะครับ เผื่อมีการบอกกันเกิดขึ้น
กูบอกสองเปลี่ยนเลยกูอะ
Chicken eat elephant คนยิงอะไรสักอย่างหนึ่ง
ชุบชุบ
ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร
ทุบตรงสามแยกเลยเนี่ย ทุบตรงสามแยกเลยเพื่อน เอา
สามแยกสี่แยก
จะมาเก็บหมวกเลย
เอาอีกแล้ว
หาปืนอยู่
เอาอีกแล้ว
ไปล้อก่อนเลย
ไม่ทันเก็บเลย
ผมใกล้ได้แล้วผมใกล้พร้อมแล้ว มาพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แปะลุกว่ะ
กูหาหมวกอยู่
แปะแปะเริ่มลุกแล้วว่ะ
ใส่บวกบอกแล้วแปะคูรูเซีย
จาก จาก จากน้ำเขาตอนนี้แปะเริ่มแบบว่าเริ่มลุกแล้วเออเริ่มลุก
แปะคูรูเซีย เอาเลยเอาเลย
เริ่มแบบ เริ่มแบบไม่ฟาร์มแล้วเริ่มแบบปุ๊บปุ๊บเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยตลอดแล้วเออ
พอสามโคตรเยอะ
มันชุบอยู่มันชุบอยู่ ความสามารถพิเศษกูใช้
มันมันว่ามันจะมันมันจะข้ามมาปะ
โฮโลยิงสไนได้
เราชุบแล้วส่องไอ้เหี้ยนี่สักหน่อย
ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่แน่แน่
กูทิ้งคูณสามไป
เฮ้ย มันมาแล้วเว้ย
มันยิงรถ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 
เออมันยิงรถ ไอ้นู่น
มักเลยจ้า
โคตรไก่ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
หืมตายไปแล้วดิ มันจะรอดเงื้อมือเหรอ
อ้าว มึงยิงตายแล้วเหรอ
ก็เนี่ยกลางถนน
ไม่เห็นขึ้นแจ้งเตือนไงก็เลยนึกว่าไม่ตาย
เฮ้ยกูว่าเล็งตั้งนาน
มันไม่รอดเงื้อมือ
สืบนอนตายกลางถนน
<laughs>
คุยเออ
นอนกลางกลางถนนแบบอนาถ โทษฐานยิงรถ <laughs> ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ สุดท้ายต้องสังเวยชีวิต
กูก็เล็งตั้งนานไอ้เหี้ยสรุปแม่งตายกลางถนน
อุตส่าห์
กูว่าล็อกอยู่สักพักหนึ่งไอ้เหี้ย
อุตส่าห์ชุบเพื่อนได้
เออไม่ทันโดด หลับ หรือโดดแล้ววะ
ยังยัง โอ้กูเพิ่งมีสโมก
เฮ้ยอันนี้คือที่มาของคำว่าต่อยสักฝุ่น ต่อยแล้วมาดังปุ๊บปุ๊บ ลองดูดิต่อยแล้วมาดัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ดีไหม <laughs> ต่อยสักฝุ่น เฮ้ยมันมีข้างหน้ามันมีข้างหน้า
อย่างเดดโซน
แล้วมีเสียงยิง
ไม่มันยิง
เออนะมันยิง น่าจะเลยตรงแคมป์ปะบูทแคมป์ปะ
ไกลเกิน
เหรอเนี่ยหลับบนเขาอะ
บูทแคมป์อย่างไกลอะ
บูทแคมป์กำลัง
เขาบ้านหลังบ้านเนี่ยใช่ กลัว
ไม่รู้เหมือน เฮ้ยกระเป๋าคริสต์มาสนี่ว่ะเฮียโคตรเท่เลย
บอกแล้วได้เป็นเซต เอ เค เอส กูยังเป็นลายซันตาคลอสเลย
ใกล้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 ปาระเบิด ฟาร์มแล้วตรงนี้ฟาร์มแล้ว มีอะไรไม่มี
ไม่มีอะไรต้องฟาร์ม
วิ่งไกลที่ผ่านแล้ว
มีแต่ต้องงัด เท่านั้น ไม่มีอาน้ำไม่ไหวอ่ะ
เอาเยอะ
กูก็ว่า ใจนะกูแบบจ่อ
กูห่างมากเลยนะ
ไม่ยิงสู้
แล้วนะกูจ่อมันแล้วนะ
กูต้องเข้ากูต้องเข้าประชิดว่ะ
จะจ่อแล้ว
กูห่างมาก
กูไม่มีสัก
จะจ่อจะจ่อลงล่างเลย
ห่างมาก
ภาคมัง
โอ้ยเฮียโดนสไนกันวะเฮีย
อืม
โดนสไนกันเดือดจัดเลย
เห็นยังเห็นยัง
ยังยัง
ยัง
เฮ้ยขับรถ
ไปแล้ว นู่นโอ้โหไกลอยู่ไกลอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะ
โอเคโอเคไม่เปิดไม่เปิด
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
มันขับรถอยู่มันขับรถอยู่
อ๋ออยู่นี่นี่
ไหนไหน
มาก่อนมาก่อน
กูไม่เห็นนะกูมึงยิงไปนะกูไม่เห็นโอเคมึงวางแล้วโอเค
มี
สวย
น็อกหนึ่ง
ไม่กูไม่เห็นเห็นแต่หญ้าเฮ้ย
กลางถนนอยู่กลางถนน ตรงนี้ตรงโดนหลังหินหลังหิน มาละไอ้เหี้ย
หลังหินหรือหลังต้นไม้
ตรงไหนยิงมาวะไกลๆ
หลังหิน
เอ้ยกูยิงกูหลังบ้านจริงหลังหินนี้ ยู เอ็ม พี อีกแล้วเอ้ย เอ็ม พี ไฟ อีกแล้ว
ระเบิดไปนะทีม
เมื่อกี้มันติดหินใช่ไหมวะโอเค
น็อกน็อกน็อก
เอ็ม พี ไฟ หัวควย
กูชูไปกูเจอ
เฮ้ยซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายตรงนี้ เฮ้ยใช่ป่าวะ
บึ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทีนี้ทีนี้
ไม่ใช่ มองขวาดีไปดูขวาเขา
ก็มันวิ่งมาซ้ายเมื่อกี้
ไอ้ที่นี่
เนี่ย
ซ้ายไหนแป๊บ
ผมล้มเฉย
เกือบตายเกือบตาย
ผมล้มผมล้ม
ตาย ไอ้ตัวหนึ่ง
กูชุบกูชุบแปะกูชุบแปะ
โดนแจมขวา
ยาน้ำทิ้งให้หน่อยไหม
ขอความยาวก่อนนะ
ตาย
โอเค
ทำทรงล่อกูไอเวน รู้ไหมกูถือปืนอะไรอยู่ เอ็ม พี ห้า
เฮ้ยมีรถมา
มาแล้วข้างบน
เรื่องชื่อเดอะก็อด
รับแขกกันเลยไอ้เหี้ยกูยิงกระสุน
กูได้ยาน้ำละ
ขอกระสุนกระสุน ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเป็นขาให้ ขาก็ขาวะรับแขกก่อน
ข้างบนเลย
เอ้ยมีมีตี้ข้างบนด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องไหนยิง
กูขึ้นข้างบนแล้วกูข้างหลังกูขึ้นบน
มีไกลๆยิงโอ้ย ไอ้สัตว์
มาบนมาบน
ปืนแรงสัตว์ปืนแรงสัตว์
มาบนมาบน
ขึ้นไม่ไหวแล้วมั้งกูโดน
มาบน
กูมันก็ล็อกกูอะ
อยู่หลังแทนนะ
โดนเจ็บ
ครับอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว มันไม่ล็อกผมแล้วมันไม่ล็อกผมแล้ว มันไปดูที่อื่นวิ่งขึ้นเข้าวงก่อน
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เก็บของกันนะแม่ ขอเก็บของก่อนขอเติมยาก่อนไม่ไหวแล้วตอนนี้
จัดไป
นี่ที่นี้
ไม่เห็นนะเฮ้ยมีรถขับมา
เฮ้ยมันลงรถนะ
รถขับมา มีคนตักบีบแตรด้วย
เฮ้ยมายิงมายิงในวง
ทีมตรงไหน
เจ็บ ควาย
ในบ้านมีคนในบ้านมีคนเอ้ย
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยตายตาย
รถเพิ่งผ่านไป
อีเหี้ยไม่โดนเลย
ไงวะอ๋อ วิ่งไปไกลๆ
ตายตายชิ้นนี้ นี่
เติมยาก่อนนะ
วิ่งไปไกลๆวิ่งไปไกลๆหลังบ้านหลังกระท่อมหลังกระท่อม
นี่ละนี่ละ
เย็นเย็นเย็น
เฮ้ยมีคนยิงมาจากเขาแปะ
ขวาผมหาไม่เจอนะ
เข้าหลังเหรอ
ทางเนี้ย
ไป
กูเปลี่ยนมุมก่อนละต้องวิ่งต้องวิ่ง
ตรงนู้นก็มีปะนะไอ้เหี้ยโคตรไกล
เฮ้ยเอ้ย
มาขอมา
ซ้ายก็มี
หนีก่อนหนีก่อนมันคามันคากูมีสไน กูมีสไนแต่ว่ามีสกบยิงไม่ได้
เข้าบ้านกูเข้าบ้าน
เข้าบ้านดีกว่าเออ
เอาให้พร้อมเอาให้พร้อมเอาให้พร้อม
เข้าบ้านปั๊มยาเลย เติมยาน้ำแบบอิ่มๆอ่ะมึงเติมยาน้ำอิ่มๆเลยอ้วนๆเลย
วิ่งไปไหนแล้ววะ มันมีนะแถวๆเนี้ย
นี่มันเอารถน่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้มั้ง ขี่ชาร์จปะเนี่ย
ขึ้นเข่าไปแล้ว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 
เข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่ามันเข้าวงไปแล้ว
มีคนรถอีกมีรถอีก
เฮ้ยมีอีกคันมีอีกคัน โอ้ยเหี้ย ยิงโดนไปนัดหนึ่งไอ้เหี้ย
จอดบนเขา
มาจอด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 
จอดว่ะ แล้วกระสุนกูก็จะหมด
อยู่บนเขาเลย
ปาระเบิดไปนะ
ฮิว ฮิวเอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้มีเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่ตรงนี้มันอยู่นู่นไปแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้มันลงไปแล้ว
มันจอดแล้วอ่ะนี่นี่ขวานขวานขวานล่าสุด ระเบิดไฟ
น็อก
ไอทีมน็อกปะตัวเมื่อกี้ตรงตรงไฟอ่ะ
น็อก น็อกหนึ่งตัว น็อกน็อก
ตายหมดตายหมดตายหมด
โอเคสวย เฮียโคตรเดือดเลยสัตว์มึงอัดคลิปไปได้
อัดอยู่ เตรียมไปเบิ่งความตึงเลย
มีอะไรบ้างดูสิ โอ้ยอยากได้สโคปไกลๆมันไม่มีให้กูอ่ะไอ้เหี้ย
ไอทีมมาเอาคูณหกไปไอทีมเอาคูณหกไป
เฮ้ยวงมาแล้วมา
กูนี่ตรงกูตรงกู กูทิ้งละ
วะ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
นี่นี่ตรงกูตรงกู
วิ่ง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 พี่ตูน
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้แคมอีก
แค่ไม่มีกระสุนทองเลยวะ
กระสุนทองเอาผมเนี่ย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นคนยิงกูครับทางซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายมาซ้ายมา
จากจากงนจากจากกูดังเหรอ
เฮ้ยขอโทษ
เฮ้ย
เหี้ยให้ฝาผิด แม่ โกดังใช่ไหม
จบได้นะ
ปาระเบิดไปนะ
อ่า
กระดังกระดังมันวิ่งเข้าไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อนไกลไกลไกล
ชุบตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยชุบตั้งนานแล้ว
เออกูดูให้อยู่
ถ้าจังหวะชุบมันชุบเลย
งานมันงานมันเพื่อนงานมัน บอกกูแตก
กูอยู่ มันมันมันเข้าไปในนี้แล้ว
กูอีกแล้ว
เออปาระเบิดแล้ว มันต้องแบบห้ามอยู่กับที่อ่ะไอ้เหี้ยต้องแบบยึกยักวิ่งตลอดอ่ะ
กูอยู่
ยึกหัวยึกเหี้ยมือนิ้วนิ้วก้อยกูเป็นตะคริวไว้เลยนะ
กูอยู่
ยิงใครวะ
ไม่รู้
โอ้ยเชี่ยวงไกลวงไกลวงไกล
ข้างหลังลงมาเข้ามาดิยิงเราเปล่าวะ
โอ้โหสโมกไม่มีเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้กูอะ
โอ้ยเฮ้ยข้ามน้ำเหรอ ข้ามน้ำข้ามทะเลวะ
ต้องรีบต้องรีบอะต้องรีบตอน
ไป ไว้
ตอนตอนนี้มาอยู่อันนี้ตอนนี้มาอยู่นั้นอยู่เราต้องรีบต้องรีบ
อืม
เราต้องรีบก่อนวงประคบนะเว้ย
เออ ไวอยู่
มีเรือขวามือ
ผมว่าหน่วยหน่วยหน่วยซิลอยู่แล้ว มียาน้ำแบ่งปะไม่มีอ่ะคุณกูเพิ่งล้ม
เอาวงประกบปุ๊บอะ
กูมีหนึ่งกู
หมดเลยวะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
มีแค่หนึ่ง ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเข้าแถวนี้ด้วยอุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เคยมาแล้วเคยมาแล้ว
มีสไน
ต้องต้องลงมาลงเนินลงเนินมาแล้ว
อะไรนะ
ซ้ายมือ
ไหนวะมาอีกที
ละอะไรวะไม่รู้ หาไม่เจอละ
เหมือนเกาะเอซิจะมีคนเลยเหรอ ต้องรีบอะ
เข้าขวาเลยจะว่ายตรงไป
ตอนนี้มันเริ่มขยับกันแล้ว
ตรงอย่างเดียวเลย
วายตรง
มันมีทางเลือกแล้ว
ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่
เราเสียเปรียบตอนนี้ รอดถือว่าบุญละ
มาซัดกันข้างบน เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้บ้านนี้
นำเลยนำเลยเดี๋ยวตาม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไหนวะ ไปละ
ไม่มีสโมกอะ
น็อกหนึ่ง ตรงหลังหิน
ฮะ
เฮ้ย
หลังหิน
แป๊บนึงครับ
เจ็บมากหลังหิน
น็อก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  ทีมทีม
เฮ้ยผมไม่ไม่รอดวะ สวย
โอ้ยเหี้ยกดผิด
จบเลย
กลับกลับมาได้ปะ
ไม่ทันละ
ผมไม่มีสโมกเลย
ไม่ทันแล้ว
ลูกกระสุนก็หมด เอา
ล้มสามอ่ะ
ล้มกันเยอะสุดๆอ่ะ
เออโดนดักไงไอ้เฮียวงแม่งแบบเฮียจัดเลย จากดากวีอ่ะไอ้เฮียมึงคิดดูวิ่งมากันอ่ะ
เอาที่หนึ่งมาเดี๋ยวตัดเดี๋ยวต้องมีคลิปแบบสวยๆ
ไอ้เหี้ยต้องวิ่งแล้วว่ะทีมไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วว่ะ
วงห้านะวงห้านะครับวงห้านะครับวงห้านะครับ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนน่ะ
วิ่งอย่างเดียวแปะไม่สนใจ วัดดวง <laughs> วัดดวง
ไม่เป็นไร
เออไม่เห็นเรามั้ง
มันทำอะไรไม่ได้แล้ววงมันแบบวงมันเฮียจัด ไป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 
ขึ้นไปรอที่หลักหาตีนก่อนเลย แอบแอบ
หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้
เออมาไว้มาไว้เอาวงก่อน
เนี่ยมันวิ่งมันวิ่งเข้ากันลืมเลยน่ะตัวนั้น
รถรถ ทีมทีมเข้าวงนี่
ปั๊มยา
เออ
บอก รถจะแตกด้วย
มันมันบวกมันบวกกันข้างบนบวกกัน กูพอพอกูพอได้ยะ
มันต้องลงมามันต้องลงมามันต้องลงมา
กูพอได้นี่มา
ไม่มีอะไรข้างบนโมข้างบน
ความยาวแบบมียาใหญ่
รอรอรอแปะรอมันต้อง
มึงมึงมึง
สิบ
วิ่งลงมา
อย่าเพิ่งนะ
กว่าตี้
ไม่วิ่งแล้วมั้งอยู่ในวงอยู่นี่
ทีมมีย้ายใหญ่ไหม
มีมีมีเจ้าเกียน
อย่าเดินเยอะมันได้ยิน
โอเคมึง คุณนึกว่ามึงไม่มี
มีเยอะ
ข้างนอกวงไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
มีสิบอ่ะมียาใหญ่
เพราะวงหกแล้ว
มียาใหญ่ใหญ่มียาใหญ่อีกอันหนึ่ง
นิ่งๆก่อนทีมนิ่งๆก่อน
ตัวน้ำสดชื่นก่อน ไอ้เหี้ยปาระเบิด
เนี่ย
ระเบิด
ใส่กู
มันได้ยินเสียงตีน
อืม เฮ้ยมีข้าง
เฮ้ยหลังยิงมา
เฮ้ยมีทุกฝั่ง
ตรงหินตรงนู้น
เข้าบ้านดีกว่านี่ฟังกูมึง ฝั่งยิงกันไปมาอย่างนี้
ไอ้เราไอ้แป๊ะไอ้ทีมระวังตรงข้างหน้ามึง
ไอ้เหี้ย
หลังไปเนี่ย <laughs> มุมนี้ไม่มีใครเห็นกูแน่นอน
เออไม่มีอะ
นนเขาแปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วขวาซ้ายขวาซ้ายเลย
แปะระวังหลังนะ
หลังไม่มี
ออกตายยังทีไม่ทิ้งที่ตรง
ขอบวงขวามีแปะ
ยังยังยัง
ไม่เห็นเลย
รอรอรอเรามีกำแพงเล่นเรามีกำแพงเล่น
มันมันไปยิงกันข้างบนอยู่
เรามีกำแพงเล่น
เฮ้ยมันวิ่งแล้ววิ่งแล้วขวาแต่กูยิงไม่ได้
มีโอ้ยเฮ้ยกูลืมไปมีสไนนี่หว่า สเปรย์
เออนะมันยึกยึกหัวอยู่
โดน
แปะยิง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 เออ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 
เฮีย ไอ้เฮียอยู่วงอยู่วง
สวยดิ ปึ๊บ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 หลบครับหลบ ดิจิตอล
เฮ้ยมึงมึงต้องมามึงต้องมา
แปะแปะยิงกดให้มัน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  ยิงกดให้ทีมหน่อยมันโดนล็อก
ไอ้กูจุดไหนเนี่ย กูยิงไม่ได้หรอก
ยิงเบี่ยงเบนความสนใจนั่นนั่นข้างล่างต้นไม้ต้นไม้ล่างเออ
ออกมาแล้ว หนึ่ง
เหลือเหลือเหลือสี่ตัววิ่งละวิ่งหินเข้าหินละ วิ่งเข้าหินละ
บนมันมีเปล่าวะ
มุมนี้มองไม่เห็นมัน
ชะล่าใจ มีสโมกไหมปิดปิดปิดไว้หน่อยก็ได้
ไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ยมีมีมีข้างบนมี
เฮ้ยวิ่งแล้ว วิ่งแล้วไอ้ทีม
น็อกหนึ่ง
หุยไม่โดนหัวไอ้สัตว์ หัวหัวเออเอ้าไม่โดนวะ
มาตายแล้วเหรอ
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่ตายไม่ตาย เออตาย
ยังไม่ตาย ตายตาย
ลองหินตรงหินตรงหิน
เหลือตีเดียวเหลือข้างบน เหลือที่ข้างบนเหลือ
หล่นลงมาแล้ว
เฮ้ยโดดลงมาแล้ว
ข้างบนตีข้างบน
ไปครับ เออแดกไก่
ไอ้เหี้ยไงล่ะ
โอ้ย
โอ้แดกไก่
ไอ้เหี้ยเมมจะตูดจะหักไอ้เหี้ย
แดกไก่
บอกเลย
แดกไก่ อร่อยอร่อย
มือ sniper ของแท้ดีนะมึงให้คูณหกกูมา